สวัสดีครับ นี่คือรายการ Drawing Gamer นะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม
ไม่เชื่อ
อะไรวะ <laughs>
ไม่ดูเลย
Voice from the Sea นะฮะ เป็นเกมที่เกมแฟตนะฮะ แต่ค่อนข้างสุดยอดเข้า Steam ได้นี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณยิมมิโอทีวีนะฮะ
โยจิมทีวีไอ้ฮัมนี่ราคานี้ตลอด
อ้าวเหรอฮะ และจาก part ที่แล้วที่เราเล่นค้างไว้ใน day ที่2นะฮะ เราก็จะมาเล่น A day has passed sign เป็นสัญลักษณ์นะฮะ ว่าวันหนึ่งนี่ at the time เราเนื่องจากว่าผมมีธุระก็ขอไม่อ่าน โคตรเกลียดขี้เกียจ Cantas look เอ้ย
หืม
อ๋อ นี่ day ที่2ก็ว่าอยู่คล้ายๆวันแรกเลย
มันคือเกมแนวไหนครับผม
Music เป็นเกมแนวไหนนะฮะ เขาไม่รู้เรื่องก็ต้องอธิบาย เป็นเกมแนวการตอบถามคล้ายๆเกมจีบหญิงอะฮะ ประมาณนั้น แต
อ๋อ่
ไม่ใช่เกมจีบหญิงนะฮะ ชี้แจงกันไว้ก่อน มันก็บอกว่า is your คุณชอบ chicken pork pig คืออะไรวะ ไก่ต้ม <laughs> น่าจะใช่อะคุณเลือกกินไว้อะไรวะ เอ้ย คุณยิมมิโอช่วยผมหน่อยฮะ
ผมโง่อังกฤษครับ
โง่อังกฤษซะด้วยแคนคัดขึ้นจุดจุดจุด
<laughs>
อะไรวะ แม่บอกว่า how it is มันคืออะไร แม่บอก
มันน่ะมันดีมากหรือเปล่า
แคนทัดก็จุดอยู่ได้วะ
<laughs>
you know คุณเข้าใจ คุณคิด other day is me ไม่รู้ว่ะ เกมนี้เหมือนเป็นการโชว์กากอังกฤษของผมเลย ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าซื้อ
งั้นก็ข้าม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 มันไปโอ้ย ดังปุ้ม
อืมก็ต้องขออภัยนะฮะในการที่ทั้งผมทั้งไอ้คุณเคยอ่านออกก็กดช้าๆหน่อยนะ
ใช่ครับ What your blah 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 ผมอาจจะอ่านไม่ออกแต่ผมก็จะกดช้านะฮะ เอาไว้ก่อน I don't
I don't really need to her how อะไรทุกอย่างนะฮะ <laughs> อ่านได้แต่แปลไม่ได้นะ
อ๋อเธอคิด are drawing อะไรเปล่าวะ butter แดนมีมัมเหรอ อะไรวะ มันพูดบ้าอะไรวะ เฮ้ย หัดมีภาคไทยบ้างสิโว้ย แขนทัดขึ้นจุดอีกแล้ว ไอกัสเหรอจัส ก็อาจจะอ่านไม่ออกก็กดช้า เสียงแคนทัส เรียกชื่อแคนทัส คือพระเอกของเรานะฮะ Just before
ผมไม่รู้ว่าผมเล่น 12หางอยู่
I could relax our voice interrupt อ่านไม่ออกเครียด
แล้วใครแล้วเดี๋ยว
เสียงอะไร
ครับต่อครับ
นั่นเสียงอะไร
มันตุลุกตุลุก
Follow so follow by it is the sound of
ออก
footstep running across หรอ across the sand เครียดอีกแล้ว อ่านไม่ออก โอ้โห ตัวการ์ตูนน่ารักมากเลยฮะ คุณยิมโย
ใน อ๋อโอเค
ชื่อมาริสนะฮะ ชื่อมาริส
เฮีย เนี่ยเสือกอ่านออกนะ <laughs> I will be winning for you นะฮะ หรือเปล่า
แปลว่าอะไรฮะ
ไม่รู้อ่านออกแต่แปลไม่ได้
โอ้ตายฮะ Craft I B ช่างมันเถอะฮะ โอ้อยู่ดีๆก็ปลิ้งนะฮะ Are you ready for round two คุณพร้อมหรือยังสำหรับรอบสองทำอะไรรอบสองวะ
ปริ
นี่ไง
อะอะไรรอบสอง
แคมทัดมันก็บอก round two แล้วก็ขึ้น งงนะฮะ
ก็ใหม่
คุย
What are you talking about นะฮะ
จะคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอ คุณจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร Oh you holy shit เอ้ยไม่ใช่
โอ้ย <laughs>
Oh you are so forgetful
ท่านผู้ชมลองสังเกตตรงปากของตัวละครดิ
แคนทัส นี่มัน ปากคุกกี้รันนี่หว่า เอ้ามันใช่จริงๆอ่ะ
อ่า
To thank
สุด หยุด
your religious
จิตตัดค่าย
อะไรนะ
ตัดค่าย
Jesus Christ ไม่ใช่ละ So what is it is it
So what is it ถ้าตกลง เพราะว่าตกลงมันคือ
we promised yesterday ผมเครียดอีกแล้ว
Yesterday did we ใครมันตุลุกตุลุกอะไรตั้งหนาเนี่ย
ตูดุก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 
คุณแปลไปครับผมจะเล่น12หาง
Malis Malis is going to make you smile I 7 day ฉันจะช่วยสร้าง กำลังช่วยสร้างรอยยิ้ม ใน7 วันเหรอ ว่าแล้วทำไม save มันมีอยู่แค่มีตั้ง15วัน มันมีแสดงว่าเกมนี้ต้องทำตั้ง15 part ให้ตายเถอะโอลาฟ
อ่านไม่ออกสัก part
<laughs> ตั้งแต่ part ที่แล้วฮะ ต้องมีคนมาช่วยแปล วันนี้คนช่วยแปลไม่อยู่นะฮะ
ใครเป็นคนจะ
โฮแดดพี่ผมฮะ พี่ผมแล้วก็คุณมาสเตอร์เบสนะฮะ ซึ่งแม่งอยู่ก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย ขอโทษนะฮะ ที่พูดคำหยาบคาย
แล้วกูอะ <laughs> มาทำไมเนี่ยมานั่งเล่นไปพอห่างบ๊ายบาย
เฮ้ย เดี๋ยวดิฮะ
วัด
อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน See mom your shoes be more accident
ได้แบบแบบ
accident Money is so accident Resident Evil that she could sleep all night all night เหมือนมา ท่องยังไงไม่รู้
Do you have to go to school?
หัดมีซาวให้ผมมั่งก็ดีนะฮะ อย่างเช่นแปลอะไรพวกเนี้ยฮะ
ได้ครับซาว
แต่อย่ากดเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะฮะ ผมอ่านไม่ออกแล้วค่อยกด
ได้ครับ ผมมีซาวอยู่
Don't you have to go to school ใส่ซาวใช่ไหมใส่ซาว
แบบ
เอาแบบตลกหน่อยเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ เลือกให้เหมาะกับเกมหน่อยสิฮะ อือหือ
เหมาะมากไหมครับ
ก็โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ผมว่าจบซาวเพียงเท่านี้ก่อน Do you have to school ออกอ่านไปแล้วนี่ว่า That not important. What's important here is how to make you smile นะฮะ Like เฮ้ย Maris is already confident this time. Alright ใช่ป่าวะ
เอาอะไรนะฮะเอาล่ะ
Alright เอาไรเอาอะไร
เอาอะไรไปว่าเอาอะไรอะไรอย่างงี้เออ
เฮ้ยอะไรวะ นี่มันมนุษย์ก้าง
อะ เฮ้ยไม่ใช่มึงดูหน้ามึงดูหน้าดีเอาไป
เชด
ไปเถอะข้ามเถอะ
Holy shit ผมก็
โอ้ทุ โอ้
อะไร50%วะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็น มีพูดด้วยอาเบะ
ใช่นะ
ไม่น่าจะใช่
อันนี้ bad for 7 100%เออบาบาบากดข้ามไปครับ
โอ้โห อีซอนนี่ แล้วก็ blah blah blah
It's funny เปล่า วันนี้อะไร ฉันมีความสุขอะไรทำนองนี้นะ ประตูมาทำไมเนี่ย อะไร
ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวมาสิฮะ ต้องมาฮะ I told funny
เย้แค่48ไปด้วย
stories เฮ้ย
ฮะ ผมก็ดูอยู่เนี่ย
Would make people happy. I miss work if it was อะไรวะ ใส่ซาวฮะ ใส่ซาว
อ่ะปิดซาวแล้ว
อ๋อ งั้นไม่ต้องใส่ละ อะไร funny เนี่ยฮะ ผมลืม
นะ
บู ดูดิ ดูปากมันเนี่ยฮะ โห ปากโคตรอินดี้อะ เฮ้ย เปิดอะไรวะ เสียงดัง That fire ดูปากมันดิโห อย่างกับคุกกี้รันนะฮะ มาริ
<laughs>
สติล was another one.
ผมนี่มีความสุขมากเกิน
I think that one is funner. อะไรวะ โห หน้ามันโรคจิตมากอะ ดูดิ
นะและนะ
หน้าโคตรจะโรคจิต Once upon a time Once upon a time เหรอวันกันละครั้งหนึ่ง He is มีความรัก On the way house บนเส้นทางของบ้าน เส้นทางกลับบ้านเหรอวะ Then upon เขาได้แวะร้านเค้กนะฮะ Unable to make up เฮ้ย คุณยิม
What?
ช่วยกันหน่อยก็ดีนะฮะ My is go อะไรวะ เศร้าอีกแล้ว
So
To choose two cake เขาเลือกเค้กสองอัน Her boyfriend แฟนของแฟนของเขา To
her the
พูดกับเธอว่า
she
cannot pick ฉันไม่เอาสองชิ้น What do you think this?
She did.
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อะผมลืมอะ โอ้โห เอาสามชิ้น โคตรกินจะจุ อ๋อ
It fun is
วันนี้คือเขามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันตลกมั้งนะ ที่มันสนุก แต่ผมอ่านแล้วไม่สนุกอะเครียดอย่างเดียวเลย โอ้ It's funny is this is and อ่านไม่ออกอีกแล้ว <laughs> พอเหอะ
<laughs>
อย่าให้มันเป็น อย่าให้มันเป็นภาระของลูกหลานไปมากกว่านี้ โอ้โห ทุยมาหลายทุยเลย เปียกกันเลยทีเดียว
ต่อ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 
มาริสขึ้นจุดๆๆแล้วก็โอเค maybe not May fail again
ฟาฟา
คืออะไรวะ
อะไรเงี้ย คุณดูคำนี้ป่ะคุณดูอนิเมะบ่อย
ผมไม่เคยดูอนิเมะที่มันพูด
มึงดูดิดิมึงจะดูแต่คำว่า
ผม
อะไรเห็นอย่างงี้นะฮะปล่อย
ไม่ใช่ มันจะชอบพูดว่า อีไตอีไตนะ
เออมึงเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
แน่นอนฮะ อีไตอย่างเดียว
No way she look like she about to cry.
เธอดูเศร้าเหรอ เธอดู เหมือนจะเศร้า เสียงอะไรวะ What should do What should I do
อะไรใครยิงกัน
คุณจะช่วยอะไร
นั่น
คุณจะเลือกอะไร เอาอะไรดีวะ
ชิบหายแล้วอ่านมาหมดเลย
Tell a funny story เดี๋ยวนะ
สัญชาตญาณผมนะครับ
Tell a look for the
สัญชาตญาณผมสอดส่องครับ
คุย จะดูหอย <laughs> หรือว่าคุยเรื่องสนุกสนุกต่อฮะ
คุยเรื่องสนุกดีกว่า
การทัด พูดนะครับ Fine let me tell you a funny story จะคุยอะไรเรื่อง คุณมีความสุขไหม
อุ้ยเหี้ยตก อืม you cry
You can trust
key now how to
of course
ทีอะไรโอ้ยไม่ทันอ่านเลย
เพราะอะไร แต่ Cantus not look like to how อ้าวชิบหายเลือกผิดว่ะ
รู้สึกว่า เขาจะแบบหน้างอนอะไรสักอย่างนะ
คุยแต่เรื่องนี้เขาคงจะเบื่อเป็นนะฮะ not rocket ทรายคุยกันเรื่อง มันบ้าหรือเปล่าวะมันไม่มีจรวด อะไรวะ rocket science จรวดวิทยาศาสตร์
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรวะ ก็ ขอข้าม
เฮอร์เกอร์ not hit นะฮะ
ข้ามตรงนี้ไป หน้าโรคจิตมาอีกแล้วว่า Once upon a time กระครั้งหนึ่ง อือหือ มันเอามาอีกแล้ว ขอข้ามนะฮะ ซึ่งผมโคตรขี้เกียจอ่านแล้ว อ่าน Now that's what you call a funny story. อาระ มันเป็นเรื่อง มันยาวอะไรยาวฮะ Impress it time
Time is
it twist us อะไรวะ อ่านไม่ออก ทาง maybe ก็ ซึ่งเนื่องจากเวลามันจะลงนานก็ขอข้ามตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว มันมีให้เลือก What the Backfire big time
แบ็คไฟ
เอาอีกแล้ว เอาแดดไหล
กดช้าๆดีครับ
ได้หอยเพิ่ม Do you want keep ฉันจะเก็บแน่นอน ฉันสามารถเก็บรักษาได้กด yes alright do you shoot นะ นี่ฮะ โอ้ I love you hell
รู้สึกว่า เขาจะชอบหอยหรือเปล่า
ชอบหอย แคนทัสชอบหอยนะฮะ I now ฉันคิดว่าเธอชอบหอย
ชอบ
I give you yesterday ฉันจะเอามันมาให้ในวันพรุ่งนี้ Her you can คุณสามารถ คุณมีมันเหรอ You giving คุณจะเอามา ให้ผม ฉันจะเอาคุณจะเอามา อะไรวะ ให้คุณ ฉันจะเอามาให้คุณ มาริส Don't
มีเซ
make it say twist
อีเซ
it say it say เพราะ
ตามไป
it say นี่ เดี๋ยวนะฮะ คุณยิม it say นี่คู่กับไอ
มึงประธานดีอาร์ตมึงข้ามมาเลยไป
เออประธานรีอาร์ตฮะ โอ้สุดยอดจริงๆนะฮะ เนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วงั้นก็ แต่ก็ต้องช้าไปก่อนนะ
แต่ต้องกดตรง
เหมือนกับว่าผมอ่านได้ เขาไม่มีความสุขนะฮะโอ้
เอ้ยหยุดก่อน เกือบไปแล้ว ถ้าเกิดตัวเมื่อกี้มีตัวเลือกมาแล้วคงจะตอบอันแรกอีกนะ
Yes I can say สตอมี่นะฮะ ก็ ในที่สุดก็วันที่3ผมก็ขอตัดคลิปไปไว้เป็น part หน้านะฮะ ก็สวัสดีครับ